Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five fit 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 in five.
สวัสดีครับเด็กๆ ได้เวลาที่เราจะมา Fit in ไฟว์ ออกกำลังกายให้สนุกไปด้วยกันแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับโค้ชเป้งในช่วง Sport Skill เด็กๆครับ วันนี้โค้ชเป้งจะชวนเด็กๆมาฝึกทักษะการเล่นเซิร์ฟสเก็ต ถ้าเด็กๆทำได้อย่างชำนาญ รับรองเล่นเก่งขึ้นแน่นอนเลยครับ อาวิน ใจใจ เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วเราไป Fit in ไฟว์ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go วันนี้นะครับเด็กๆ เราจะมาฝึกทักษะการเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน ทักษะที่สำคัญก็คือการบิดตัวนะครับมีการบิดตัวด้านบน มีการบิดตัวด้านล่าง เด็กๆมาฝึกกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะฝึกกันเป็นแบบแยกส่วนกันนะครับ ให้ทำการย่อเข่าลงเล็กน้อย ดันสะโพกไปด้านหลัง ในลักษณะนี้นะครับ เอามือประสานกันไว้ ทำการบิดตัว สังเกตว่าโค้ชเป้งบิดตัวไปเนี่ย ขาจะไม่ขยับตาม ดูดีๆนะครับ อย่าบิดไปแล้วเข่าก็บิดตามไปในลักษณะนี้ แยกส่วนกัน เหมือนเราเป็นลูกชิ้น เราจะบิดเฉพาะลูกที่มันอยู่ด้านบน ส่วนลูกที่อยู่ด้านล่างอยู่นิ่ง ฉะนั้นลูกที่อยู่ด้านบนคือตัวเรา ลูกชิ้นที่อยู่ด้านล่างคือตัวสะโพก เด็กๆย่อเข่านะครับ บิดตัว เก่งมากเลยครับ ลองดูจากด้านข้าง ทำกันได้ไหมเอ่ย สังเกตนะครับว่าขาเราอยู่นิ่งหรือไม่ เก่งมากเลยครับเด็กๆ ต่อไปแยกส่วนเหมือนกันนะครับ เราจะบิดลูกชิ้นลูกล่าง โดยให้ลูกข้างบนอยู่นิ่งไว้ ดังนั้นตัวเราข้างบนล็อกเอาไว้นะครับ แล้วทำการบิดเชิงกรานของเราให้บริเวณขอบนะครับเด็กๆลองจับดู มันจะมีขอบกระดูกตรงนี้เขาเรียกกระดูกเชิงกราน บิดไปด้านหน้า บิดไปด้านหลัง แต่สังเกตว่าตัวข้างบนเราอยู่นิ่ง เราจะไม่ได้ทำการบิดไปทั้งแผงอย่างนี้ นี่คือบิดไปทั้งแผงนะครับ แต่คือตัวข้างบนเนี่ยเราอยู่นิ่ง เราจะทำการบิดเฉพาะเชิงกราน เด็กๆลองดูนะครับ เหมือนเต้นแซมบ้าบราซิล อ่า ช้าๆก่อน ดี ดี ทำกันได้ไหมครับ ถ้าดูจากด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่าไปด้านหลังอขอบขอบกางเกงตรงนี้ไปด้านหลัง มือโค้ชเป้งจะไปด้านหลังและไปด้านหน้า นี่คือเกิดจากการบิดหมุนของตำแหน่งเชิงกราน เก่งมากเลยครับเด็กๆ ต่อไปเราจะเอามารวมกัน ทักษะของเซิร์ฟสเก็ตคือจะมีการบิดและการย่อไปพร้อมกันนะครับ ฉะนั้นเราจะบิดตัวด้านบน ย่อเข่าลงนะครับ แล้วชูมือขึ้น บิดตัวไปด้านข้าง ย่อเข่า บิด ย่อเข่า บิดเอื้อมเหมือนจะไปหยิบอะไรไกลๆนะครับ บิดสะโพกไป ย่อเข่าลงไปนะครับ บิด ชู บิด ชู ดีมากเลยครับเด็กๆ บิด สิ่งสำคัญในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตคือเวลาเราย่อ ถ้าเราอยากไปด้านหน้าเนี่ย เราจะกดน้ำหนักไปที่ส้นเท้านะครับ เวลาเรายืน เราจะกดน้ำหนักไปที่ปลายเท้า ส้นเท้าขวา ปลายเท้าซ้าย เด็กๆลองดูนะครับ ทิ้งน้ำหนักไปที่ส้นเท้าขวา อ่า หลังจากนั้นยืนขึ้นไปปลายเท้าซ้าย ส้นเท้าขวา ปลายเท้าซ้าย ส้นเท้าขวา ปลายเท้าซ้าย ค่อยๆลองทำตามไปนะครับเก่งมากเลยเด็กๆ ลองสลับข้าง ส้นเท้าซ้าย ปลายเท้าขวา ส้นเท้าซ้าย ปลายเท้าขวา ส้นเท้าซ้าย ปลายเท้าขวา สิ่งสำคัญเลยคือตัวเชิงกรานตรงนี้นะครับ ตรงนี้บิดหมุนไป พอเรายกขึ้น เราต้องเหยียดสะโพกให้สุดนะครับ เด็กๆยังไหวกันอยู่ไหมเอ่ยดีมากเลยครับ ดังนั้นเด็กๆสามารถฝึกซ้อมนะครับ เราอาจจะทำเล็กๆอยู่แค่นี้ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะทำได้อย่างถูกต้อง เด็กๆลองฝึกซ้อมขณะที่เรายืนอยู่ และใจให้ดีนะครับ เด็กๆควรทำให้ชำนาญทั้งสองข้างนะครับ เพราะให้กล้ามเนื้อทั้งสองข้างเนี่ยมีความแข็งแรงเท่ากัน เราลองทำกันอีกสักครั้งนะครับส้นเท้าซ้าย ปลายเท้าขวา ส้นเท้าซ้าย ปลายเท้าขวานะครับ ส้นเท้าซ้าย ปลายเท้าขวา ดี สุดท้ายแล้ว พยายามหน่อย บิดแรงๆ บิดไปใกล้ๆ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเยี่ยมมากเลย ในที่สุดเด็กๆก็สามารถฝึกทักษะความแข็งแรงของการเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้แล้วครับ เย้ เก่งมากเลยครับเด็กๆ การฝึกทักษะเซิร์ฟสเก็ตยากมากๆเลย แต่เด็กๆพยายามอย่างเต็มที่ โค้ชเป้งขอตบมือให้เลยนะครับ การฝึกในวันนี้จะช่วยให้เด็กๆแสดงท่าทางได้อย่างถูกต้อง กล้ามเนื้อก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ เด็กๆก็จะเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้เก่งขึ้น อย่าลืมฝึกซ้อมเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเป้งขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับรายการ Fit in ไฟว์ โตไปทุกวัน ใครยังมีแรงเหลือเต้นฟรีสไตล์กันต่อเลยนะครับ
In five In five In five Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit in five แข็งแรงด้วยกัน Fit in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in five.